กราบสวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องของพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้พ่อใจดีก็ได้มา อยู่ณสถานที่ อาสมของ สำนักปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะ ของพระอาจารย์ทองรัตน์หรือปู่ฤาษีทองรัตน์นะครับ นี่ครับผม สถานที่เพิ่นเนาะครับเนาะสถานที่นะครับ นี่ครับสถานที่ของเพิ่นมีหยังแน่เนาะครับเนาะ ผมจะได้พาติดตาม ไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะสถานที่ของพระอาจารย์เพิ่นมีดีหยังแน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ สถานที่พระอาจารย์ ปู่ฤาษีทองรัตน์เนาะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับศาล หรือบ้านแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นถืกรางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะ หรือว่าถืกเลขท้าย2ตัว3ตัวเนาะครับ เพิ่นก็มาถวายหุ่นเนาะครับเนาะ สร้างศาลาสร้าง ที่พักอาศัยให้แม่ตะเคียนเนาะครับเนาะ นี่ก็มีต้นตะเคียนเนาะครับเนาะนี่ครับผม นี่ครับมีต้นตะเคียนมีผามีหยังมีหุ่นแม่ตะเคียนอย่างสวยงามขออนุญาตแม่ตะเคียนถ่าย ให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะขออนุญาตครับผมนี่ครับผมแม่ตะเคียนทองครับผมขึ้นจากสระนี่ครับ พระอาจารย์เพิ่นนิมิตเห็น อยากขึ้นจากสระน้ำเพิ่นก็ได้เอาขึ้นมาไว้แล้วครับผมนี่ครับ เป็นหุ่นนะพี่น้อง FC เป็นหุ่น ผู้มีจิตใจใสศรัทธา ผู้มีจิตใจนึกคิดมาขอโชคขอลาภกับมาทาแป้ง เอาแป้งมาทาพี่น้อง FC เอาแป้งมาทามาลูบเอากระถือเลขรางวัลที่หนึ่งก็มี2ตัว3ตัวตามลำดับครับผม ถือเลขแล้วเพิ่นก็ถวายชุดถวายหุ่น ถวายทุกสิ่งทุกอย่างที่ เฮามีจิตใจ ที่แม่ตะเคียนเพิ่นใส่ใจเนาะครับเนาะ ของเพิ่นที่เพิ่นใส่เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่แหละครับสถานที่ของ อาสมเนาะครับเนาะ นี่ครับของพระอาจารย์ทองรัตน์ครับผม นี่ครับต้นตะเคียน นี่ครับ ที่เพิ่นถูกหวยรวยเบอร์กันเนาะครับเนาะเพิ่นได้มาสร้างมาทำ มาเฮ็ดให้ครับผม นี่ครับต้นตะเคียนเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่แหละสถานที่ของแม่ตะเคียนเพิ่นอยู่เพิ่นเซาเพิ่นพักพิงเนาะครับเนาะ นี่ครับ มีแต่แป้งมีแต่อิหยังล่ะครับเพิ่นเอาแป้งมาลูบเอาครับผมมาขอเอาจากแม่ตะเคียนเพิ่นก็บ่แพงครับเพิ่นใจดีครับผม ขอหยังก็ได้ FC พี่น้องครับผมนี่ครับเพิ่นขึ้นจากสาบัวครับผมเนี่ย นะครับ นี่แหละครับสถานที่ของ อาสมของปู่อาจารย์ทองรัตน์เนาะครับผมนี่ครับสิพาไปตามอีกสถานที่แห่งหนึ่งเนาะครับ เป็นสถานที่ของ พ่อปู่กับแม่ย่าครับผมพ่อปู่แม่ย่าเนาะครับ พ่อปู่แม่ย่าเนาะครับ นี่ครับของพ่อปู่แม่ย่า กำลังสร้างสะพาน แต่เก่าสะพานหักสะพานพังเนาะพี่น้องเนาะ สะพานหักสะพานพัง เที่ยวบ่ได้พี่น้อง FC แต่บัดนี้มีผู้ใจบุญบริจาค อุปกรณ์ต่างๆบ่ว่าสิเป็นปัจจัยเป็น เหล็กปูนหิน นะครับเนาะก็ได้ จาก ทางผู้ใจบุญสุนทานครับผม เพิ่นมา ซอยทำ ผู้ละเล็กละน้อยมาเฮ็ดให้พ่อปู่แม่ย่าพ่อเพิ่นได้ย่าง นี่แหละครับผมสถานที่ของปู่กับย่าเนาะครับเนาะ พอได้ ทางเที่ยวพี่น้อง FC นี่แหละครับ สะพานหักสะพานพังบ่มีสะพานมาหลาย เดือนแล้วบ่มีทางเดิน บัดนี้ FC เพิ่น ผู้เพิ่นใจบุญเพิ่นมาเห็นเนาะพี่น้อง FC เพิ่นก็ได้ ระดมทุนก็ว่าได้ ซอยซื้อซอย จ้างสร้าง เนาะครับเนาะ เอามาเฮ็ดสะพานข้ามไปหา ปู่ย่าข้ามหนอง ไปหาหนองหาหยัง ไปพี่น้องนี่แหละครับ ไปหา ทางที่เพิ่นเคยไปเคยมาพี่น้องนี่ล่ะสถานที่ของปู่กับย่านี่ครับปู่กับย่า ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาครับผมนี่ครับเพิ่นก็ขาดหลังคาพี่น้องปู่กับย่ายังบ่มีหลังคาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ต้องการหลังคาแดดก็ร้อนฟ้าลมฝนตกเพิ่นก็ต้องตากแดดตากฝนพี่น้อง FC มื้อนี้ทางช่องพ่อใจดี Channel เนาะครับเนาะ ก็เลยสิมาขอ แนวทางไปฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ เพื่อมีแนวทาง ถ้ามีแนวทางที่ดีไปฝากพี่ตอนน้อง เกิดพี่น้องปังถูกหวยด้วยเบอร์ขึ้นมาพี่น้องเนาะเฮาสิได้มาซอยกันร่วมทำบุญ เฮ็ดหลังคาให้ปู่กับย่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิได้ร่วมทำบุญกันพี่น้องคันวาสนามีบุญมีนำกันพี่น้องเนาะเฮาสิได้ออกกันผู้ละ5 บาท10 บาทผู้ละ20 บาทพอจะได้สังกะสีหรือหลังคาให้ปู่กับย่าเพิ่นจะได้เซาฮ้อน เซาถือเซาหนาวพี่น้องแล้วก็บ่ได้ตากแดดตากฝนพี่น้องครับผมนี่แหละครับสถานที่ของปู่กับย่าเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับหลังคาเพิ่นก็บ่มีพี่น้อง FC ครับผมนี่ครับ เพิ่นก็ขาดจตุปัจจัยนะพี่น้องเนาะขาดจตุปัจจัยเพื่อเพิ่นต้องการ เพิ่นก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะก็คือเฮาเป็นมนุษย์เฮาบ่มีหลังคาฝนตกเฮาก็เปียกพี่น้อง แดดส่องลงมาบ่มีหลังคาเฮาก็ฮ้อนพี่น้องให้พี่น้องคิดเบิ่งเด้อนั่นล่ะครับ อันนี้ ทางช่องพ่อใจดีก็เลยเห็นความสำคัญเนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิมาขอโชคขอลาภกับ ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเนาะครับเนาะเพื่อสิได้หลังคา ให้ พี่น้อง FC เฮา พอมีแนวทางให้ปังๆเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย ช่องพ่อใจดี Channel มาขอโชคขอลาภกับปู่กับย่าให้ทางช่องพ่อใจดี มีโชคมีลาภ ก็สิได้ไปขอนำผู้เบิงผู้แย่งผู้อาศัยในสถานที่แห่งนี้เนาะครับเนาะ คือพระอาจารย์ทองรัตน์เนาะครับเนาะ ขอแนวทางกับเพิ่นเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภ FC กับพ่อใจดี สิได้มา มุงหลังคาเนาะครับเนาะสิได้เงินระดมทุนปัจจัยเนาะครับเนาะมาสร้าง หลังคาให้ปู่กับย่าเนาะ FC เนาะเดี๋ยวไปเอาแนวทางกับปู่ อาจารย์ทองรัตน์เนาะครับเนาะเพื่อเฮามีโชคมีชัยไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะไปครับ จังไดเนาะพี่น้องเนาะเอาพระอาจารย์เพิ่นกำลังสิ
เขียนแล้วเนาะ
จัดให้พี่น้องจัดแนวทางให้ฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะแต่พระอาจารย์เพิ่นจัดให้ครับผม
มันสิ เมื่อคืนนี้มันได้ เนี่ยเมื่อคืนนี้
ครับผม
โอเค งวดก่อนนะมันได้517
โอ้งวดก่อนนะ517
จุดนี้คือมันได้ 517
โอ้ ครับผม
เราก็เลยจุดต่องวดอีกว่านี่
517 เอาต้องงวดครับผมเอาครับผม
จุดต่องวด
นี่แหละครับสวยงามครับผม นี่แหละครับ นี่แนวทางของพระอาจารย์นะครับผม หรือพระปู่ อาจารย์ทองรัตน์นะครับเป็นแนวทางฝากพี่ตอนน้องปีใหม่ครับผม นี่แหละครับเพิ่นมีแนวทาง ฝากพี่ตอนน้องครับผม
สวัสดีละ
ครับผม เอาพี่น้อง FC พี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใจดีนะในเด้อครับเด้อให้เป็นมีกำลังแรงใจนะครับเนาะ ไปหาแนวทางฝากพี่ตอนน้องครับผม แคปหน้าจอไว้ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมนี่แหละครับเป็นแนวทางของพระอาจารย์เนาะครับเนาะ พี่น้อง แคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเอาจังไดก็2 พฤษภา 256ขอให้ FC พ่อใจดีถูกหวยรวยเบอร์ไปพร้อมๆกันครับผม มั่นใจบ่ปู่มั่นใจบ่ครับ คือบ่
แล้วแต่ปู่ย่าเพิ่นล่ะ
แล้วแต่ปู่ย่าเนาะเอา
เออแม่ย่าเพิ่นให้ก็ได้ละ
พี่น้อง FC ปู่ย่าเพิ่นให้มาแบบนี้แล้วกะ
เอาใกล้ๆมือเพิ่น
ใกล้ๆมือหรือว่าจังใดสิมาตามต่อให้เนาะครับหามีบารมีร่วมสร้าง ร่วมทำบุญมุ่งหลังคาเฮ็ดสะพาน นะครับ ให้ปู่กับย่างวดนี้วันที่2 พฤษภา 36117คือสิบ่พลาดพี่น้องเอาถ้าปู่กับย่าอยากให้มาร่วมทำบุญเนาะครับอยากให้มาร่วมทำบุญมาสร้างณสถานที่แห่งนี้เนาะครับเนาะ ก็ให้มี36กับ117พี่น้อง FC เอาพี่น้อง FC สำหรับพ่อใจดีก็มีแนวทางสำนีฝากพี่ตอนน้องนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ